สวัสดีครับสวัสดีจาก Starcar นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถ Eco Car ไซส์ใหญ่อีกหนึ่งคันนะครับที่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยราคาลงมาเยอะแล้วนะครับผมตอนเป็นมือ 2 น่าเล่นยังไงคุ้มค่ายังไงเดี๋ยววันนี้พาไปชมกันครับอันดับแรกเลยครับผมวันนี้นะนี่เลยคันข้างๆผมสีดำคันนี้นะครับคือ Nissan Almera 1.2V ปี 2019 ครับผมพร้อมกับชุดแต่ง Sportech รอบคันเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าคันนี้สวยงามแค่ไหนอันดับแรกเลยมาดูหน้าตารูปร่างหน้าตาของเขาก่อนเลยครับคันนี้มากันแบบว่าเป็นตัว generation ก่อนนะครับคันนี้นะได้เป็นตัวรองท็อปไปเพราะฉะนั้นชุดแต่ง Sportech ตรงนี้ได้ตัวอะไรบ้างนี่คือไฟ daylight ครับผมตรงนี้ก็ได้มาแล้วพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะเป็นแบบแนว Sportech ครับพร้อมกับชุดไฟหน้าตรงนี้นะฮะคือ multi-reflector หรือว่าฮาโลเจนนั่นเองแล้วก็ไฟเลี้ยวตรงที่ตานะครับตรงนี้ได้มาแบบนี้เลยนะแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้นะเป็นที่คุ้นตาคุ้นใจอยู่แล้วนะครับผมของนิสสันนะฮะใช้มาตั้งแต่นิสสันซิลฟี่นะฮะอัลเมร่าแล้วก็ใช้ยันเทียนาด้วยนะครับผมตรงนี้นะอะไหล่ก็ดีไซน์นี้ภาษาก็ดีไซน์ยุคนั้นนะฮะก็เป็นประมาณนี้เลยแล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์ล้อด้วยนะครับผมเป็นดีไซน์ล้อของเฉพาะชุดแต่ง Sportech ครับเป็นล้อ two-tone ขอบ 15 อบรัดด้วยยาง Deestone นะครับผม 185 60 R15 ครับผมนี่ยางของติดโรงงานแบบนี้เลยนะครับตัวถังจะเป็นสีดำแบบนี้ฮะพร้อมกับนี่เลยหูกระจกครับผมพร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับผมมาตามมาดูตรงนี้เลยทุกคนนี่เลยนะ พวกอะไรต่างๆนะชุด2ชุด4ตัวนี้สวยนะครับพร้อมกับเอาเสาอากาศตรงนี้นะฮะอยู่ข้างบนหัวเพดานนะครับผมและคันนี้นะเป็นตัวรองท็อปนะครับผมมาพร้อมกับตรงนี้เลยกุญแจ Keyless Smart Entry นะครับคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะฮะเปิดมาดูภายในต่างๆนะชุดควบคุมอะไรต่างๆตรงนี้ มีมาให้ครบหมดนะครับเพราะเป็น central lock แล้วก็กระจกแล้วมีออโต้1บานนะครับผมแล้วก็นี่ฮะสวยมากเลยกับบันไดข้างตรงนี้นะครับผมก็เป็นของ Almera แท้ๆอลูมิเนียมอย่างนี้สภาพสวยมากครับผมแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับแล้วก็ชุดแอร์ชุดอะไรต่างๆคอนโซลต่างตรงนี้นะฮะเรียกได้ว่าสวยงามลงตัวกันเลยทีเดียวนี่โดยเฉพาะพวงมาลัยครับคันนี้คือพวงมาลัยที่เป็นแบบว่าดีไซน์ใหม่นะฮะตัวเทอร์โบก็ยังใช้ดีไซน์นี้อยู่นะครับเรียกได้ว่าโอเคดีไซน์ร่วมสมัยใช้งานได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อย่า มาดูตรงนี้ดีกว่าครับยาวมาดูตรงนี้ดีกว่านะทุกคน ตรงนี้คือแดชบอร์ดนะครับพวกตรงนี้ยังได้เป็นจอวิทยุอยู่นะ FM AM ครับแต่ว่านี่เลยครับนี่อันนี้คือระบบ Air Auto นั่นเองมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ครับแน่นอนคันนี้มี Keyless แล้วเนาะกดเข้าไปนะคันนี้ นี่ แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะสามารถปรับได้อิสระเลยแล้วก็ปรับได้แบบละเอียดด้วยนะครับผม แล้วก็กดออโต้ไปนะครับคันนี้แล้วที่สำคัญคันนี้คือเกียร์ออโต้แบบ CVT นั่นเองนะครับผมนี่นะใช้งานง่ายครับ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงและตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับเดิมโรงงานเลยนะครับผมสวยมากรถตัวเบาะเนี่ยไม่มียับไม่มีขาดนะฮะแล้วมาดูนี่เลยครับหน้าปัดสีสวยมากครับเป็นสีขาวๆนวลๆพร้อมกับเข็มสีแดงนะตรงนี้ทำออกมาได้สีดูสะอาดตามากเลยครับผมดูไม่ฉูดฉาดนะฮะนี่เลย สวยงามเลยจริงๆนะครับคันนี้ และคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยจุดเด็ดของเขานะฮะของ Nissan Almera เขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวถังนั่นเองคันนี้อยู่ในคลาสของ B segment หรือ Eco Car นั่นเองแต่คันนี้คือตัวถังเนี่ยเขาจะมีมิติที่กว้างใหญ่มากๆเลยครับเดี๋ยวลองมานั่งดูแล้วกันนะครับผมใหญ่ขนาดไหนนะนี่ดูฮะ ใหญ่ขนาดที่ว่า พอผมว่าพอๆกับประมาณ C segment คันหนึ่งได้เลยนะครับตรงนี้เรื่องของขนาดเรื่องของ headroom เรื่องของ knee room headroom อะไรต่างๆ leg room อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้แบบว่าโอเคดูดีเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะฮะยังมีนี่เลยครับที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้ว 2 ช่องตรงนี้นะครับผมสามารถพับ pop up ลงมาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นเบาะผ้าพร้อมกับ seat belt มี ISOFIX มาให้ด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันดีกว่าครับทุกคนสำหรับคันนี้นะมิติตัวถังเนี่ยดูใหญ่มากเลยครับมาพร้อมกับนี่เลยด้านท้ายนะครับผมนี่ การดีไซน์เขาจะเป็นประมาณนี้เลยครับผมพร้อมกับตรงนี้นะสปอยเลอร์ครับมันจะเป็นแบบว่านี่ ดูดีดูลงตัวเลยทีเดียวครับแล้วฝาท้ายนะสามารถเปิดได้ 2 จุดนะครับจากจุดในรถฝั่งคนขับกับนี่เลยครับรีโมทนะฮะสามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะเปิดผ่านรีโมทนะทุกคนพอมาดูภายในนะครับตรงนี้นะครับผมนี่พื้นที่เก็บสัมภาระคือโหใหญ่มากเลยทุกคนโคตรกว้างนะครับคุณลูกค้าครับ นี่เห็นไหม ขนาดเนี่ยถ้ามองไปเทียบกับ Toyota Altis เนี่ยผมว่าตัวนี้คือใหญ่กว่า Altis นะครับแถมคันนี้นะครับผมนี่ พวกชุดยางอะไหล่พร้อมกับชุดประแจแม่แรงตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับเป็นยางอะไหล่แท้ๆเลยนะไซส์ขนาดเดียวกันเลยแล้วอยากให้ดูตัวอ่างครับว่าอ่างเนี่ยไม่มีรอยทำสีเป็นของเดิมๆครับไม่มีรอยเคาะรอยแบบ น้ำท่วมสนิมมาแน่นอนนะครับตรงนี้รถเราไม่มีแบบว่าช้ำมาแน่นอนนะครับไม่มีทำสีมาไม่มีชนท้ายมาแน่พูดง่ายๆแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายตรงนี้ครับ3จุดเลยนะฮะตรงนี้ด้านท้ายก็เรียกว่าสวยงามลงตัวตามสไตล์ Sportech ครับนี่เลยโลโก้ของเขานี่นะ Sportech สวยงามนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังมานะโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับด้านท้ายเดี๋ยวไปดูในตัวของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าครับแล้วก็ตัวของ Engine เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับผมสำหรับ Almera นะจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 1,200 cc 3 สูบนะครับรหัส HR12DE นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ในหลายนิสสันหลายรุ่นนะครับผมอย่างเช่นนิสสันโน้ตนิสสันมาร์ชอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ใน Almera ตัวนี้ด้วยครับผมเป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ NA นะฮะตัวนี้ได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันครับผมพอผนวกกับตัวถังแบบนี้อ่ะเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนแล้วครับผมแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประหยัดนะครับนี่และอยากให้ดูตัวคานด้านหน้านะครับผมคานด้านหน้าตัวนี้คือไม่มีรอยถอดไม่มีรอยไขมานะครับสภาพเดิมพร้อมกับนี่เลยครับ สติกเกอร์นี่เลยสติกเกอร์มอกยังอยู่ก็สติกเกอร์อะไรต่างๆตรงนี้ก็ยังอยู่ครบสภาพเดิมนะครับบุคลิกช่วงล่างของ Nissan Almera คันนี้เนี่ยครับเขาจะออกว่าติดนุ่มนิดนึงนะฮะติดย้วยนิดนึงนั่นก็เป็นเพราะว่าขนาดตัวถังนะครับเขาจะมีความใหญ่มิติตัวถังที่ใหญ่เข้ามานั่นเองนะฮะถ้าหากใครบอกว่าชอบรถที่แบบว่าช่วงล่างนุ่มนวลนะถ้าเทียบกับอีโคคาร์แบรนด์อื่นๆนะครับคันนี้คือแบบว่านุ่มมากๆเลยนะครับผมนะและคันนี้นะคำถามว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับ Almera Gen นี้นะผมก็ต้องบอกตามตรงว่าด้วยที่ราคาขนาดนี้นะครับผมกับออปชั่นที่ให้มาขนาดนี้ในราคาเพียงแค่ 289,000 บาทนะครับผมถือว่ายังน่าเล่นมากๆเลยฮะคันนี้จะผ่อนตกอยู่เดือนละ 5,400 ท่านเองครับเงินเดือน 15,000 ออกได้สบายๆแน่นอนทุกคนนะฮะหากใครสนใจน้องคันนี้นะผมทิ้ง contact เอาไว้ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์กันมาได้และถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปใหม่คันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะผมกับน้องอเมร่าคันนี้นะขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ